ผ่านไปตั้งสองโชว์แล้ว ทำได้ มา ต่อให้ฤดูหนาวพัด เฮ้ย เล่นไงตื่นเต้นไงแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคพร้อมแล้วค่ะ ต่อให้ฤดูหนาวพัดผ่านมา ก็ไม่มีวันไหน เลยสักคราที่ใจของฉันนั้นแปรเปลี่ยนยังคงเก็บไว้ นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงยังคงเป็นเสียงเธอ จะแดดหรือพายุ หนักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไป ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหนฝ่าฝนกระซิบบอกไป ฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไป ให้เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา ต่อให้เข้าฤดูไหน ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ My heart's been again and again for you ใครจะดีสักแค่ไหน Anywhere is you นานแค่ไหนฉันก็จะอยู่แค่เธอสบตากันจะเป็นที่ได้พบเจอ แค่เพียงเธอและฉัน ฝากฝันกระซิบบอกไป ฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไป ให้เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไม่แสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา ต่อให้เข้าฤดูไหน ใจ ฉันก็อยู่ฤดูของเธอ เอ๊ ไม่ว่าจะเข้าฤดูไหนใจก็ยังอยู่ฤดูของเธอนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมัดหมี่ด้วยนะคะ น่ารักมาก คือน้องแบบอาสาแบบพี่เชอรี่หนูขอเล่นกีตาร์ให้หน่อยได้ไหม นี่บอกได้เลย มีมือกีตาร์ดีๆขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องมัดหมี่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ Castella ทุกคนด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนก็ stage วันเกิดก็คงไม่สนุกเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Happy birthday to you.
เฮ้ย เฮ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
ความพิเศษขอบคุณนะคะ เพื่อนๆน่ารักจังเลยเขินอะ
เข้ากับชุดไหม
เข้าสีชมพูด้วย
อันนี้พรวิเศษเป่าอากาศไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นจริงที่ขอไปเมื่อกี้ใช
อ๋อใช่ เขาไม่ให้บอก
่
น้องน้องวสาอวยพรพี่เชอรี่หน่อย
จุ๊
ขอให้พี่เชอรี่นะคะ ต่อจากนี้ก็พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆประสบแต่ความสำเร็จในชีวิต คิดหวังอะไรก็สมปรารถนา แล้วก็ขอให้ มีความสุขกับทุกวันในการใช้ชีวิตหลังจากนี้
ไม่ร้อง
แล้วก็แต่ว่ายังเหลืออีกหลายงานที่แบบยังมาทุกวันมาได้แต่แบบ เจ้าของวันเกิดเขายังไม่ได้ร้องเลย
ฮึบก่อนฮึบก่อนอย่าเพิ่งฮึบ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 วันเกิดวันเกิดวันเกิดฮึบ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 
แล้วก็ ขอให้พี่ลี่มีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้นะคะ ไปตลอดเลย แล้วก็ เลิกเป็นไอดอลแล้วก็ตามกลับมาให้หน่อยนะคะ หลังจากนี้
โอ้ขอบคุณค่ะรักมากมากรักมากมากขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆเก่งอยู่แล้ววันนี้ก็เก่งมากๆเห็นไหมทำได้ทุกอย่างเรียบแบบว่าราบรื่นก็เห็นไหมว่าแบบไม่ต้องเครียดเลยเก่งมากจริงๆก็
ทุกอย่างแบบโฟมาก
ใช่ก็ขอให้มีความสุขมากๆปีนี้เก่งมาก
ขอบคุณมากมากนะคะ คือจริงๆจากใจเลยอ่ะเพื่อนๆให้กำลังใจหนูเยอะมาก เพราะว่าหนูดันแบบแสดงออกที่แบบเครียดมากๆอะตอนห้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยหนูนั่งร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้เครียดแล้วถามว่าวันเกิดคนอื่นคนอื่นไม่เครียดบ้างเหรอ
แล้วกลายเป็นแบบตอนนี้ก็ทำได้แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปรอเจอกัน stage เรารอบไหนนะ อีกรอบนึงกี่โมงนะจำได้ไหม6:10นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกได้
มีแล้วก็นะคะ
เจอกันอีกรอบนะคะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ อีก stage หนึ่ง
เฮ้ ย
ใช่ แล้วก็มีถ่ายเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า
แต่ว่าจะยังไม่บอกว่าคืออะไร
ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันค่ะ